สวัสดีเจ้า ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ครัวคอนโด by เจ้านางค่ะ เจ้า ในช่วงนี้นะเจ้า กระแสลิซ่าแบล็คพิงค์กะเป็นที่โด่งดัง กระแสดีขนาดนั้นเลยเจ้า กับซิงเกิลเดี่ยวนะเจ้า ที่เปิ้นออกมาล่าสุด ก็ทำให้เจ้านางกึ๊ด เปิ้นเอาวัฒนธรรมไทยไปเผยแพร่เนาะ เฮาก็จะเอาเมนูอาหารเกาหลีมาทำดีกว่า เพราะว่าเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันนะเจ้า เจ้านางก็มากึ๊ดเจ้า จะทำเมนูอะหยังดีตี้อยู่คอนโดแล้วก็ทำได้ แล้วก็เป็นเมนูตี้ง่ายๆ แล้วก็เป็นเมนูตี้สามารถหาวัตถุดิบได้ง่ายๆ ในเมืองไทยนะเจ้า บ่มีอะหยังยุ่งยาก บ่ต้องออเดอร์มาจากเกาหลี ก็สามารถทำเมนูนี้ได้เจ้า ก็เลยจะออกมาเป็นเมนูซุปกิมจิเกาหลีเจ้า ซุปกิมจิเกาหลีนะเจ้า ก็จะมีส่วนประกอบและเครื่องปรุงอะหยังพ่อง ไปดูกันเลยเจ้า เริ่มจากตั๋วเอกเลยเจ้า กิมจิ สามารถหาซื้อได้ต๋ามร้านสะดวกซื้อนะเจ้า และก็ห้างสรรพสินค้าทั่วไป มีหลากหลายยี่ห้อเจ้า มีตึงแบบของคนไทย ตึงของแบบเกาหลีแบบแท้ๆ เลย ก็สามารถหาซื้อกันได้เจ้า ชอบรสชาติแบบไหน หรือใผกินแบบยี่ห้อไหนเป็นประจำก็สามารถเอามาใจ๊ได้เลยเจ้า ต่อมาก็จะมีในส่วนของเนื้อสัตว์เจ้า วันนี้เจ้านางจะใจ๊ในส่วนของเนื้อตุ๋นเจ้า เนื้อตุ๋นก็เหมือนตี้บอกเนาะ จะอยู่ใน EP 5 ทำแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะเจ้า เข้าไปดูวิธีการตุ๋นเนื้อตุ๋นได้เลยเจ้าว่าวิธีทำเป็นจะใด เพราะว่าเจ้านางใจ๊ในส่วนของหม้อแรงดันนะเจ้า ตี้เอามาตุ๋นเนื้อตุ๋นเจ้า ส่วนประกอบต่อมานะเจ้า ก็จะเป็นในส่วนของเต้าหู้ถั่วเหลืองนะเจ้า เต้าหู้ถั่วเหลืองจะรสชาติจืดๆ บ่ค่อยมีรสชาติเจ้า บอกเลยตรงๆ และกะเวลาเอาไปใส่กับในซุปเกาหลีเนี่ย มันจะตัดกันกับความเปรี้ยวความหวานของกิมจิเจ้า เหมาะขนาดเลย ถ้าใส่เต้าหู้ไข่ อันนี้เจ้านางยังบ่เกยใส่นะเจ้า ใผตี้บ่ชอบเต้าหู้ถั่วเหลืองก็ลองดูเป็นเต้าหู้ไข่ก็อาจจะเหมาะเหมือนกันเจ้า มาในส่วนของผักเจ้า ผักตี้เฮาจะใส่ไปในวันนี้นะเจ้า ก็จะมีในส่วนของหอมแดงเจ้า กระเทียม แล้วก็จะมีเห็ดเจ้า เปิ้นฮ้องว่าเห็ดเข็มทองเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของต้นหอมสักหน้อยเจ้า เอาไว้โรยหน้า เหมาะขนาดเจ้า ถ้าใผมีในส่วนของต้นหอมญี่ปุ่น หรือต้นหอมไต้หวันอะหยังเจ้า สามารถใส่ได้เหมือนกัน ต้นใหญ่ๆ เนาะเจ้า เหมาะขนาดเลย แล้วก็จะมีในส่วนของน้ำซุปเจ้า น้ำซุปวันนี้เราได้จากการตุ๋นเนื้อนะเจ้า ก็จะเอามาเป็นน้ำซุปตี้เปิ้นฮ้องว่าน้ำสต๊อกนั่นแหละเจ้า สำหรับเครื่องปรุงนะเจ้าก็บ่มีหยังนักเลย ในส่วนหลักๆสำคัญนั่นก็คือโคชูจังเจ้า โคชูจังจะเป็นพริกคล้ายๆ ถ้าเป็นของไทยก็จะเป็นประมาณพริกเผาเอี้ยเจ้าเนาะ เจ้านางก็เลยฮ้องว่าพริกเผาเกาหลี หรือว่าโคชูจัง สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าสะดวกซื้อ และก็ห้างสรรพสินค้าทั่วไปได้เหมือนกันเจ้า จะเป็นกล่องสีแดงๆเนาะ เป็นโคชูจังเจ้า และก็แหมอย่างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของน้ำมันงาเจ้า แล้วก็จะมีในส่วนของงาขาว และก็ตบท้ายด้วยไข่ไก่เจ้า ใผจะใส่กี่ใบก็เอาแต่ความชอบเลยเจ้า เมื่อของทุกอย่างครบแล้วเจ้า เดี๋ยวเราจะไปลงมือทำกันเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นในส่วนของผักก่อนเจ้า ส่วนเห็ดนะเจ้า เห็ดเข็มทองเวลาซื้อมา เราก็จะตัดส่วนท้ายทิ้งไปก่อนนะเจ้า อันตี้มันกิ๋นบ่ได้เจ้า เราก็จะล้าง ล้าง ล้าง ล้างเสร็จเรียบร้อย เวลาเราเอาไปต้ม ไปตุ๋น หรือไปผัดอย่างเนี้ยเจ้า เราก็ค่อยเอามาฉีกหื้อมันแบบบ่ติดกั๋นเป๋นแบบก้อนใหญ่เกินไปนะเจ้า มันจะกิ๋นลำบาก นี่เจ้านางก็เตรียมไว้ส่วนหนึ่งเรียบร้อยแล้วเจ้า เดี๋ยวเราจะมาหั่นในส่วนของหอมแดง และก็กระเทียมกั๋นเจ้า ใผจะใส่หอมแดงนักหอมแดงน้อยก็ขึ้นอยู่ต๋ามความชอบเลยนะเจ้า หั่นแบบบ่ต้องหั่นบางจ๋นเกินไปนะเจ้า เดี๋ยวเวลาไปต้มเปื่อยจะบ่มีตี้เคี้ยวสักกำนะเจ้า เอาหมอกแบบพอดีพอดีเจ้า สุดท้ายเราก็จะมาหั่นเต้าหู้เตรียมไว้เลยเจ้า เดี๋ยวเวลาเราทำตอนเราทำซุปกิมจินะเจ้า เราก็จะทำรวดทีเดียวเลย บ่ต้องมาแบบ อันนั้นก็บ่ได้หั่นกำเตื้อ อันนี้ก็บ่ได้หั่นกำเตื้อเจ้า จะเสียเวลาเจ้า เมื่อเราหั่นแล้วก็เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำซุปกิมจิกันเลยเจ้า เอาหม้อขึ้นตั้งเลยเจ้า แล้วก็เปิดไฟนะเจ้า แล้วก็เอาน้ำซุปลงไปใส่เลยเจ้า หลังจากใส่น้ำซุปเสร็จแล้ว เราก็สามารถใส่ในส่วนของหอมแดง และก็กระเทียมได้เลยเจ้า แล้วก็ตั้งรอจนกว่าน้ำซุปจะเดือดเจ้า เมื่อน้ำเดือดแล้วนะเจ้า เราก็จะใส่ในส่วนของกิมจิลงไปเลยเจ้า เวลาใส่กิมจิก้อยๆใส่นะเจ้า ใส่นักล้ำไป รสชาติมันก็จะบ่อร่อยเจ้า แล้วเราก็จะรอให้น้ำซุปเดือดแหมรอบนึงเจ้า พอน้ำซุปเดือดแหมรอบนึงแล้ว เราก็จะใส่ในส่วนของเนื้อสัตว์เจ้า วันนี้เราใช้เนื้อตุ๋นนะเจ้า แต่ถ้าใครบ่ได้ใช้เนื้อตุ๋น บ่ว่าจะเป็นเนื้อไก่เนื้อหมู ที่ยังบ่ผ่านการเอาไปตุ๋นหรือไปทำอย่างอื่นมาให้สุกนะเจ้า สามารถใส่ได้แต่หลังจากที่น้ำซุปเดือดตั้งแต่ครั้งแรกก่อนที่จะใส่กิมจินะเจ้า เพื่อจะดึงรสชาติของเนื้อสัตว์ออกมาก่อนที่จะทำเป็นซุปต่อไปเจ้า หลังจากนั้นเราจะใส่ในส่วนของเห็ดเข็มทองลงไปเลยเจ้า เมื่อใส่เห็ดเข็มทองแล้ว คนสักหน่อยนะเจ้า ให้มันเข้ากัน เมื่อใส่ในส่วนของเห็ดเข็มทองแล้วนะเจ้า เราจะมาปรุงรสกันเลยเนาะ เริ่มจากโคชูจังหรือว่าพริกเผาเกาหลีเจ้า อันนี้วันนี้เจ้านางจะใส่สัก2จ้อนนะเจ้า ถ้าไข่มากเผ็ดก็สามารถใส่ได้หนักกว่านี้นะเจ้า แล้วก็กวนก่อยๆให้มันละลาย แล้วก็กวนจนทั่วเลยเจ้า เดี๋ยวมันจะเป็นก้อนเป็นก้อนนะเจ้า บ่ทั่วถึง เมื่อโคชูจังหรือพริกเผาเกาหลีละลายเข้ากันดีแล้วนะเจ้า เราก็จะตามด้วยในส่วนของน้ำมันงาและก็งาขาวเจ้า หลังจากนั้นเราก็สามารถตอกไข่ตามไปได้เลยนะเจ้า แล้วก็คนจนไข่สุกดีเจ้า เมื่อไข่สุกดีแล้วนะเจ้า เราก็จะใส่ในส่วนของเต้าหู้ถั่วเหลืองเจ้า แล้วก็จะตามไปโดยต้นหอมเจ้า แล้วรอเดือดสักกำนะเจ้า แล้วก็ปิดไฟได้เลย เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า เป็นอย่างไรพ่องเจ้ากับเมนูเกาหลีของเราในวันนี้ ซุปกิมจิเกาหลีนะเจ้า ที่ผ่านมาก่อนหน้าโควิด ใครไปเที่ยวเกาหลีบ่อยๆ ก็ลองเอาเมนูนี้ไปทำดูนะเจ้า อาจจะทำให้แบบหายคิดถึงเกาหลีไปได้บางส่วนนะเจ้า ทำกันง่ายๆ เครื่องปรุงส่วนผสมก็บ่มีอย่างนักอย่างหลายเลย ไปทำตามกันดูนะเจ้า สำหรับ EP นี้นะเจ้า ไผเปิ้งใจบ่เปิ้งใจอย่างใด เจ้านางก็ขอฟังทุกคนช่วยกันเข้าไปคอมเมนต์บอกเจ้านางได้นะเจ้า และก็จะไปลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดติดตามให้กับเจ้านางด้วยเนาะ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเจ้า สุดท้ายนี้เจ้านางก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนเจ้า แล้วปะกันใหม่ใน EP ต่อไป ยินดีเจ้า